จริงๆแล้วก็ มันเป็นข้อดีในหลายข้อนะที่ถูกจับเป็นผู้ต้องหาเพราะว่า ที่สุดแล้วเพราะลุงพลไม่ใช่คนที่เขากล่าวหาว่าเป็นคนชั่วร้ายไงครับ ผลบุญตรงนั้นทำให้ศาล เมตตา แล้วก็ให้ประกันตัวโดย โดย ข้อเงื่อนไขเนี่ยมีน้อย เงื่อนไขมีน้อยนะครับ อ่านะครับ เงื่อนไขมีน้อย ช่องของ YouTube คุณธนันคืนนี้ จะมีการสตรีม หยาด ครับ สตรีมหยาดสตรีมหลายคนเลยฮะ ใช่ไหมนะ คือเรื่องนี้นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นกุศลของลุงพลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่มี ผู้ผูกเวรจองเวรลุมกระทำกระหน่ำซ้ำเติมให้จมดินน่ะ ให้ตกเหวอยู่ในเหวเนี่ยแต่ลุงพลก็พลิกพื้นขึ้นมาได้แล้วก็เพราะความดีของลุงพลไงฮะ ลุงพลไม่เคยทำร้ายใครไม่เคย ไม่เคยกลางไม่เคยไปทำให้ใครเสียหายและไม่เคยที่จะหลบหนีฮะ นี่คือพฤติกรรมคนดีในดงการใส่ร้ายครับ ถ้าหลายคนคงเห็นแล้วครับ มันมีวิธีการหนึ่งจะทำให้คนเนี่ยอยู่ไม่ได้ครับก็คือ กล่าวหาใส่ร้ายให้มากให้มากขึ้นแต่ลุงพลสู้ทุกคดีครับ ความดีตรงนี้ทำให้ ความบริสุทธิ์ใจตรงนี้ทำให้ลุงพล ศาลท่านเมตตาไม่เป็นไปตามที่ฝ่ายที่จะไปคัดค้านการประกันที่จะไปใส่ร้ายอ่ะทั้งตำรวจครับ ตำรวจเจ้าหน้าที่พนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ย เป็นตัวแทนไปคัดค้านการประกัน อันนี้ผมรับไม่ได้ คุณจะจับลุงพล ในข้อหาที่ประหลาดประหลาดแล้วนะ คือมันควรจะแขวนเนี่ยคุณกลับไปจับไปจับกลับไปจับเพื่อจะให้ลุงพล ติดคุกอย่างเดียวแล้วตัวเองก็จะมาหาหลักฐานต่อหลักฐานยังไม่แน่น โอ้โห ไม่เคยคิดเคยเห็นว่าจะเกิดมาเจออย่างเงี้ย นายบอใช่ไหมฮะ นายบอ ที่อ้างว่าลุงพลเนี่ย ข่มขู่เขา ถ้าข่มขู่นะ ต่อมา คุณแม่ครับ พอคุณแม่ถูกซักในในศาลบอกว่าตัวเองไม่เคยกลัวลุงพลลุงพลไม่เคย ทำให้ตัวตัวเองกลัวไม่เคยข่มขู่ ไอ้คนคนที่บอกว่าข่มขู่ก็ไม่เคยข่มขู่ อ้าวแล้วมายื่นทำไมก็บอกอ๋อไม่ได้นะเพราะว่ามีคนแนะนำมาอ้าว จบ โดยบุญกุศลใดก็แล้วแต่ทำให้ลุงพลเนี่ย แคล้วคลาดจาก ปากเหยี่ยวปากกาที่จะ เหยียบย่ำลุงพลให้ติดคุกยาวอ่ะ โดยไม่มีความเมตตามีไม่มีมนุษยธรรมในสามคนเนี่ย ในสามปาก ดีที่ว่าการไปแสดงออกนะมัน มันไปอยู่ในชั้นศาลครับ โกหกไม่ได้ครับโกหกไม่ได้นะครับ ผลดีต่อมาที่ลุงพลไปอยู่ในจุดนั้นนะฮะ ฝั่งที่ หากินกับการปล่อยข่าวว่า ลุงพลจะติดคุกลุงพล จะซวยแล้วจะออกหมายจับจะนั่นจะนี่คือหลอกกันเองเพื่อให้มาอ่านข่าวอ่ะ มันทำต่อไม่ได้เพราะลุงพล ถูกหมายจับ ถูกจับและ ถูกประกันอย่างงดงามออกมา จะเขียนข่าวยังไงล่ะครับคุณเคยเห็นข่าวนั้นแวบขึ้นมา มันเขียนข่าวไม่ได้ครับ ยูทูบเบอร์ฝั่งเกียรติลุงพลทั้งหมดก็เขียนข่าวไม่ได้ครับไม่รู้จะเล่นอะไรครับ ไม่รู้จะเล่นเรื่องอะไร นะครับ นะครับ ที่ผมย้ำเรื่องนี้เพราะว่าเฉพาะกรณีลุงพลเจอนะ ตอนนี้ยังไม่พูดว่าอันไหนที่ไม่น่าใช่ลุงพลทำแต่ ลุงพลเจอเนี่ยมันมันเยอะมากครับสามร้อย สามร้อยหกสิบวันเนี่ย จนถึงติดคุกเนี่ย มันไม่น่ามีอะไรที่จะให้ลุงพลกลัวแล้วครับ มันไม่มีอะไรให้ลุงพลกลัวแล้วครับ <laughs> ดังนั้นทุกวันนี้ ใครจะเขียนจะว่ายังไงฮะ ลุงพลไม่สนใจหรอกครับ มันสุดๆมันเกิน ขั้นพีคมาแล้วอะ เสียใจสุดขีดการหัวร้อนขึ้นมาสุดขีดการอะไรสุดขีดลุงพลผ่านมาหมดแล้วครับ ให้ ให้กรรมทำงาน ตอนนี้ลุงพลผมถือว่าลุงพลให้ให้กรรมทำงานเอง กรรมเนี่ย ระหว่างกรรมดีกับกรรมไม่ดีที่ลุงพลมีอยู่ให้มันทำงานกันเอง ให้ทำงานกันเอง นะครับ ลุงพล อย่างที่ผมเคยพูดกับลุงพลนะครับโทรศัพท์ ก็บอกลุงพลเอออย่าไปโกรธไปอะไรใครนะ นะครับ แผ่เมตตาอย่างเดียวได้แผ่แผ่เมตตาเลยไม่ต้องไปเกลียดชังใครนะ ให้เราตัด วิบากของพวกมันเลยนะฮะ ตัดวิบากของพวกเขาเลย ถ้าเขายังกลยังด่ายังสาปยังแช่ง มันไม่มาถึงเรามันเป็นกรรมของเขามันเป็นผลของเขาเองลุงพลให้มีความสุขไปเลย ให้มีความสุข ตอนนี้ เอฟ ซี ลุงพลแล้วก็ยูทูบเบอร์ลุงพลคนรักลุงพลมีมาก รู้ไว้แค่นี้พอ มีอะไรก็ ใจเย็นๆ ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วไม่มีอะไรให้ให้กลัวหมดแล้วลุงพลไม่มีอะไรให้กลัวนะฮะ คือแก ในปีกว่าๆแกเจอมาทุกขนานครับ มาจุกมาเจอมาทุกเรื่องทุกขนาน หนักสุดๆก็คือติดคุกมาแล้วครับ มาถูกทำให้ลุงพล เสียหายโดยตำรวจล็อก ตำรวจก็ทำเกินกว่าเหตุอยู่ การออกหมายจับก็เกินกว่าเหตุ นะ เพราะว่าจะจับไว้เฉยๆแล้วก็ จะจับให้เข้าคุกเฉยๆนี่แหละฮะ เพราะอะไรเพราะว่าเขายังคิดว่าจับแล้วจะค้านการประกันให้ได้อะ นี่เรียกว่ามันเป็นแผนนะฮะมันเป็นแผนได้ มันเป็นการวางพล็อตเรื่องไว้หมดแล้ว ว่าจะดำเนินเรื่องไปอย่างเงี้ย แต่มันก็กำกับผิดพลาดหน่อยแค่นั้นเอง ไม่เป็นไปตามนั้นทั้งหมดนะครับ นะดังนั้นเรื่องนี้นะครับ พอผมเห็นลุงพลไม่สนใจใยดีอะไรแล้วครับให้เป็นไปตามกรรมให้เป็นไปตามวาระการเวลาของมัน ลุงพลก็มีความสุขเห็นไหมครับ <laughs> เห็นข่าวนี่ว่า เนี่ยเป็นเด็กเลยนะซนมากนะลุงพลเนี่ยซนซน พาเพื่อนซนพาพี่น้องซน เขาทำนั่งคล้ายๆนั่งร้านนะครับ เพื่อกระโดดน้ำอะ <laughs> ตีไม้ ตีดีๆนะเดี๋ยวเดี๋ยว ไม้มันหักนะ ตอนย่ำพุบพุบกระโดดน้ำเนี่ยมันหักนะครับ นะนะฮะ สนุกสนานเห็นไหม สนุกสนานมีความสุข เนี่ย น้องมนโอมเนี่ยต้องอายพ่อในช่วงนี้ น้องมนโอมต้องอายพ่อนะพ่อซนมาก พ่อซนมาก นะครับ พ่อซนมากนะน้องมนโอมเนาะนะครับ แหมสนุกสนานเฮฮานะฮะ นะครับคือมันไม่มีอะไรอ่ะ ที่จะ ทำให้ลุงพลต้องกลัวเลยครับ เมฆมืดครึ้ม ไม่กลัวแล้วครับตกมาสิ ตกก็เล่นน้ำเลย นะ กระโดดน้ำเลยทีนี้ แล้วคุณคิดว่าฝั่งตรงข้ามลุงพลเป็นไงฮะ คุณคิดว่าฝั่งตรงข้ามลุงพลเป็นไงฮะ กล้ามาเล่นกับลุงพลไหมล่ะ กล้ามาสนุกสนานกับลุงพลไหมล่ะ กล้ามาเปิด เผยตัวเองแบบลุงพลไหมลุงพลตั้งแต่หนึ่งปีมาจนบัดนี้ลุงพลไม่เคยปกปิดตัวเองลุงพลไม่เคยเก็บตัวเองยกเว้น ล่าสุดที่ต้องกักตัวนั่นแหละครับ ต่อให้ไม่มีหมายจับลุงพลก็ไม่ได้ไปไหนครับก็เล่นอยู่อย่างนี้นะฮะ ไม่มีการไปข่มขู่พยานหรอกครับ ถ้าข่มขู่ก็ได้ว่าไปทั้งขโยงอ่ะไปข่มขู่อ่ะ เหมือนถ่ายหนังเลย นี่เธอ นายเอ่อ นายกล่าวหาเราใช่ไหม <laughs> ลุงพลนะ เนี่ยสบายดีไหมเนี่ยเนี่ยมากล่าวหาเราเนี่ย คือจินตนาการแบบนี้แหละ เรามาต่อยกันมา เรานายเป็น พยานให้เราใช่ไหม ว่าเราไม่ดีใช่ไหม <laughs> ไม่มีหรอกครับที่ลุงพลจะไปจะไปกล่าวหาใครไปขู่ใครครับ จะไปในฝันหรือเปล่า ไอคนนั้นฝันหรือเปล่า ฝันว่าลุงพลมาข่มขู่หรือเปล่า นะครับ อืมนะ ไม่มีอะไรน่ากลัว ถ้าเป็นจริงอ่ะ ถ้าเรื่องมัน ถ้าเรื่องมัน มันยืนยันถ้าลุงพลผิดจริงนะผมเชื่อว่าหกเดือนแรกจับไปแล้วครับ ผมไม่เข้าใจระบบการวิเคราะห์ ของเจ้าหน้าที่ว่า คนผิดอย่างลุงพลเนี่ย ชาวบ้านชาวบ้านเนี่ย ทำคดีเหล่านี้ได้คนเดียวเลยฮะ ถ้าคุณ ถ้าคุณพูดพูดไม่จริงถ้าคุณ สามารถคิดว่าลุงพลทำได้คนเดียว ข้อกล่าวหาคุณทำไมคดีไม่ ฉกาจฉกรรจ์แบบนี้ ทำไมมันคดีมันแย่ๆมันเบาๆมันลุ่มหลวม นะครับ ข้อกล่าวหามันบนพื้นฐานธรรมชาติ หรือตามอัตโนมัติเฉยๆตั้งข้อกล่าวหาสามข้อตามอัตโนมัติ ว่า ลักพาน้องเพราะอะไรครับเพราะน้องเขาไปตายอยู่ข้างบน ผมเคยพูดแล้ว ถ้าจะตั้งข้อก็บอกว่าอ่ะก็ต้องอุ้มไปสิ อ่า ไม่คิดอย่างอื่นแล้วก็คืออุ้มพาไปอุ้มไปว่าอะไรแสดงว่าอุ้มจากที่หาย ขึ้นไปหรืออุ้มจากที่หายออกไป แต่ไม่มีประจักษ์พยานสักคน ไม่มีประจักษ์พยานในคดีนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุ้ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไปขัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง จัดฉากศพ ไม่มีพยอัตประจักษ์พยานไม่มีประจักษ์พยานเลย แต่จะเอาลุงพลให้ได้ ถ้าจะเอาลุงพลให้ได้คุณจะต้องมาหา กล่าวหาในเรื่อง พยานแวดล้อมกรณีต่างกรณีไป แล้วคุณจะเอาชนะลุงพลด้วยพยานแวดล้อมแบบนี้เลยฮะ คือการต่อสู้มากมาย เขาอ่านออกแล้วครับว่า ถ้าไม่มีประจักษ์พยานเนี่ย มันจะต้องเล่นงานด้วยพยานแวดล้อม ก็ประจักษ์พยานไม่มีพยานแวดล้อมมันก็จะเห็นเห็นตรงนั้นเห็นตรงนี้ตรงเวลานั้นเวลานี้แค่นั้นแหละครับ แต่เวลากับเพี้ยนครับ คุณรู้ไหมว่าเวลามันเพี้ยน ผมถือว่าคนขายของ คนที่ออกปักหมุดมาอยู่บ้านแล้วเห็นพี่เดินไปเดินมาเวลาสามทุ่มสาม แปดโมงครึ่ง แปดโมงครึ่ง แก๊งจำปามีจริงในโลกนี้อย่าทิ้งพวกเขา ฟังพวกเขาหรือยัง หรือกลัวว่าคดีแบบ มันจะสอดรับกันดีจน จนเห็นว่าน้องหายตั้งแต่แปดโมงครึ่ง ก่อนแปดโมงครึ่งถึงแปดโมงครึ่งนี่น้องหาย ถ้ามาฟังเรื่องนี้ถ้ามาเอาใจใส่เรื่องพวกนี้ที่มีประจักษ์พยานอยู่จริงเนี่ย ลุงพลจะไม่ผิดใช่หรือไม่ ถ้าเวลาผิด ถ้าเวลาผิด วัตถุใดๆที่เกิดขึ้น บุคคลใดๆที่พยายามตั้งขึ้น ว่า เวลานี้ไม่เอามาเอาเด็กหายเวลานี้เพื่อให้บุคคลคนนี้มาโป๊ะเชะกับเวลานี้ มันจะทำไม่ได้ครับอย่าทำเลยครับอย่าทำ อย่ายอมนะครับอย่ายอม ผมฝาก ข้อมูลเนี่ย มีอยู่ ข้อมูลนี้มีอยู่ จัดไปเลยครับ คือไทม์อ่าไม่ใช่อ่าไม่ใช่ไทม์ไลน์เพราะไทม์ไลน์จะดูบุคคล แต่ประจักษ์พยานบ่งบอก การหายของน้องเนี่ยมีจริง ประจักษ์พยานการยืนยัน ทั้งพี่เห็นพี่กับ เป็นการยืนยันชัดเจนว่าเวลาน้องหายเนี่ย นะครับมีจริง ถ้าศาลเชื่อเรื่องนี้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็จะล้มคืนไปแล้ว เราไม่ได้เชื่อเพราะโกหกนะครับ เพราะมีหลักฐานครับ เชื่อได้ครับเชื่อได้ นะครับ ส่วนเรื่องจากนั้นเป็นเรื่องของพวกเขาจะ ปั้นแต่งขึ้นก็เป็นเรื่องของเขา อย่าลืมนะครับมีคนขึ้นเขาตอนกลางคืน มีคน โทรถูกโทรเข้าโทรออกมาข่มขู่หัวเราะเยาะ มีหมดครับ นะครับ เอาให้จักจะให้นังให้ ให้จะจะนะครับ ลุงพลไม่สนใจหรอกครับลุงพลมีความสุขอย่างเดียว ซนอย่างเดียวตอนนี้ตอนนี้ซนอย่างเดียว มันมีความสุขนะ คนไม่มีอะไรคาใจอ่ะ ปล่อยให้กรรมมันทำงานไปปล่อยให้กรรมมันทำงานไป นะครับ ปล่อยให้กรรมทำงานไป